พรีวิวมังงะวันพีช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับการปรากฏตัวขึ้นของตัวละครปริศนาที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มโจรสลัดในตำนานอย่างกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพรีวิวนะครับก่อนได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเรียกได้ว่าในตอนที่ผ่านมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นั้นนะครับก็เป็นหนึ่งตอนสำหรับผมนะที่แบบว่าเข้าอีกสู่โหมดหนึ่งละกันนะครับอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่พวกเรานั้นห่างเหินมานาน คือการที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นอยู่บนเรือนะครับมีความเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับมีมุมมองของแต่ละคนในการพูดคุยกัน ซึ่งผมบอกเลยว่าในตอนนี้ถือว่าโอเคสำหรับผมเลยนะครับหรือนะครับเรื่องราวสุดช็อกที่เรานั้นไม่เคยเห็นนะครับความของขึ้นละกันนะครับของคนระดับพลเรือเอกอย่างคิซารุแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจละกันและน่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงสู่ตอนหน้านะครับคงจะหนีไม่พ้นกับการที่เจ้ามอร์แกนนั้นนะครับก็เตรียมจะสร้างเรื่องอีกแล้วนะครับก็คือมันนั้นตั้งใจเล่นข่าวนะครับให้ผู้คนนั้นหวาดกลัวนะครับก็คือข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมโลกนี่แหละสร้างความหวาดกลัวให้ผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับต้องการให้ทุกคนบนโลกใบนี้ได้รับรู้แหละครับว่าโลกในอนาคตนั้นจะเป็นอะไรที่มันเลวร้ายสุดๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างตรงกันข้ามละกันกับสิ่งที่เวก้าพังพูดเพราะว่าเวก้าพังนั้นบอกให้ทุกคนนะยังต้องมีความหวังอยู่ใช่ไหมคือเจ้ามอร์แกนเนี่ยกะทำลายความหวังของทุกคนเลยจุดนี้น่าสนใจนะว่าในตอนหน้าหรืออีกสองตอนข้างหน้าด้วยความที่กลุ่มหมวกฟางมันยังเดินเรืออยู่ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีข่าวนี่แหละที่เจ้ามอร์แกนเขียนแน่นอนประเด็นเลยก็คือข่าวที่เขียนนั้นนะครับมันจะออกแนวแง่เลวร้ายขนาดไหนคงจะเป็นการกุข่าวแบบเว่อร์ๆเลยนะครับเช่นเขียนว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นบุกไปนะครับเพื่อจัดการดรเวก้าพังสังหารเวก้าพังนะครับก็เหมือนในที่เจ้ามอร์แกนนั้นอยากจะเขียนหรือเรื่องราวการต่อสู้นะครับของแต่ละคู่นะครับที่เขียนออกแนวเว่อร์ๆไปเลยนะครับให้ผู้คนนั้นสับสนวุ่นวายนะครับแล้วก็กังวลแหละครับว่าโลกวันพีชในปัจจุบันนี้มันเป็นอะไรที่มันยากลำบากสุดๆเลยนะครับไม่ว่านะครับจะคนระดับไหนก็แล้วแต่นั้นกำลังจะเดือดร้อนนะครับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับและขณะพวกใหญ่พวกโตนั้นพวกจักรพรรดิหรืออะไรก็แล้วแต่ยังสร้างเรื่องสร้างราวขนาดนี้นะครับก็คือประชาชนนั้นก็อยู่นะครับอย่างหวาดระแวงมากๆเลยนี่แหละเป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับโอเคแหละผมอาจจะไม่ชอบนะกับการที่เจ้ามอร์แกนนั้นมันกูข่าวต่างๆขึ้นมาแต่ก็อยากจะอ่านข่าวนะครับที่มันเขียนขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับว่าเออมันจะขนาดไหนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มอร์แกนมันก็เคยสร้างเรื่องมาแล้วนะครับก็คือไปบอกว่าลูฟี่นั้นเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าในสมัยที่ลูฟี่นั้นยังไม่เก่งเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือข่าวมันตีเวอร์เกินไปนะครับซึ่งพลังที่แท้จริงของลูฟี่ก่อนเข้าวาโนะละกันนะครับอย่างที่เรารู้เลยครับว่ามันก็ควรอยู่ในระดับนะครับมือขวาจักรพรรดิเท่านั้นแต่ยังโอเคที่ลูฟี่นั้นสามารถอัปเกรดพลังของตัวเองมาได้หลังจากนั้นนะครับนี่แหละเป็นจุดที่น่าสนใจเลยแหละครับว่าข่าวที่เจ้ามอร์แกนจะเขียนนะครับที่มันบอกว่าจะเขียนเกี่ยวกับสี่จักรพรรดิหนวดดำปะทะกับลอนะครับผมแดงปะทะกับยุทธัตกัปตันคิดหรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นนะครับได้ทำการสังหารเวก้าพัง พอมันเขียนมาจริงๆแล้วนะครับข่าวนั้นมันจะออกแนวเวอร์ขนาดไหนนะครับน่าสนใจเลยนะซึ่งในตอนหน้าก็คาดหวังเลยแหละครับว่าตัวหนังสือพิมพ์นั้นอาจจะมีการเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้ขึ้นมาและอีกหนึ่งประเด็นนะครับแน่นอนว่าจะเป็นประเด็นของพลเอกคิสรุนะครับที่ของขึ้นสุดๆเลยนะครับก็คือด่าอาคาอินุนั้นโดยที่ไม่ไว้หน้าใดๆทั้งสิ้นเลยซึ่งจุดนี้นะครับผมก็เข้าใจนะในสิ่งที่คิสรุเป็นนะครับก็คือพี่แกนั้นเนี่ยถึงแม้นะครับจะไม่ใช่คนดีมากมายดีเดอะไรก็แล้วแต่ยังมีอุดมการณ์ของตัวเองนะครับที่แตกต่างออกไปนะครับแต่นะครับต่อให้คนเรานั้นจะดีจะเลวหรืออะไรทุกคนนั้นย่อมมีเพื่อนของตนเองนะครับการที่ตนเองนั้นจะต้องสังหารคนที่ตนเองรักไปอ่ะอันนี้ผมพูดในแง่นะครับไม่จำเป็นต้องเพื่อนหรอกนะครับคนรักแม่หรือใครก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่โหดร้ายเกินไปซึ่งคิสรุนั้นไม่อยากจะทำนะครับและค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะว่าการที่พลเอกคิสรุต้องทำอะไรแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าคำสั่งของอาคานุนี่แหละที่มาสั่งในตัวของเขาจนท้ายที่สุดนะครับเรื่องราวมันก็เลยบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมเศร้านะครับเรื่องราวของคิสรุถึงแม้นะครับจะหมั่นไส้เฮียแกมาในหลายๆครั้งนะครับแต่ก็เข้าใจได้ในจุดนี้ว่าเป็นจุดที่คนคนหนึ่งนั้นไม่อยากจะทำนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเลยว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อในเมื่อคิสรุนั้นนะครับด่านะครับอาคาอินุขนาดนั้นโอเคแหละผมว่าอาคาอินุนั้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับขอโทษในตัวของคิสรุนะครับและใจจริงเนี่ยก็นับถือคิสรุนั้นในฐานะนะครับรุ่นพี่นะครับหรือว่าพี่ชายของตนเองนะครับผมว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะด้วยหน้าที่และการความยุติธรรมของแต่ละคนนั้นแตกต่างออกไปนะครับของอาคาอินุเนี่ยความยุติธรรมของเจ้าเนี่ยมันก็คือเป็นความยุติธรรมที่มันโหดร้ายเกินไปเมื่อเทียบกับคิสรุนะครับที่เขานั้นนะครับต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายขนาดนี้นะครับซึ่งจุดนี้นะครับผมทำคลิปไปแล้วแหละพูดสามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับหลังจากนี้น่าสนใจว่าคิสรุจะเอายังไงต่อกับชีวิตนะครับจะอยู่ในการเป็นทหารเรือต่อหรือเลือกที่จะลาออกนะครับหรือนะครับมันเหมือนเป็นระเบิดที่พร้อมปะทุต่อนะครับในครั้งต่อๆไปนะครับคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์ข้างหน้าอีกที่จะเกิดอะไรแบบนี้เชื่อว่าคิสรุนั้นนะครับก็ไม่ไหวแล้วนะกับสิ่งที่ตนเองนั้นจะต้องเป็นส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือประเด็นของเจ้าเซนโตมารุนะครับก็ในตอนเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเลยนะครับว่าเซนโตมารุในตอนนี้เนี่ยก็คือรอดจากการจับกุมก็โชคดีด้วยนะครับที่พลเรือโทนั้นสลบไปใช่ไหมเลยไม่สามารถจับกุมนะครับในตัวของเซนโตมารุได้ซึ่งโดยส่วนตัวผมเชื่อนะว่าไอ้ที่เซนโตมารุเนี่ยสามารถหลบหนีได้ในตอนนี้เนี่ยคิสรุนั้นเห็นนะว่าเซนโตมารุนั้นหลบหนีไปแต่เลือกที่จะปล่อยเซนโตมารุไปนะครับและหลังจากนี้นะครับเขานั้นก็จะต้องอยู่ในสถานะนะครับที่ต้องหลบหลบซ่อนๆเป็นผู้ที่ถูกล่าอย่างแน่นอนนะครับคือบางคนคอมเมนต์มาว่าแล้วอย่างนี้เซนโตมารุนั้นจะสามารถกลับไปเป็นทหารเรือได้หรือเปล่าเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับคือในสถานะในตอนนี้เฮียแกเป็นกบฏนะครับก็คือเป็นคนที่หักหลังฝั่งกองทัพเรือยังไงก็แล้วแต่ไม่สามารถกลับได้นะครับและผมเชื่อว่าเซนโตมารุจะเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่จะมีบทบาทที่สำคัญแน่นอนในอนาคตนะครับอย่างน้อยๆศึกสุดท้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะได้เห็นเรื่องราวของเซนโตมารุนะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจเลยนะเพราะเซนโตมารุนั้นก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งเพื่อนรักนะครับของคิสรุเราต้องดูสถานการณ์ต่อไปในอนาคตแหละครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับอาจจะมีเรื่องราว mini story ของเขาก็ได้ผมว่านะครับเดี๋ยวอาจารย์ได้ทำแน่นอนเรื่องราว mini story นะครับปกตอนของเซนโตมารุซึ่งผมว่าก็น่าสนใจนะจากอาชีพการเป็นทหารเรือนะครับต้องกลับมาเป็นนะครับโจรก็ได้นะจะเรียกว่าโจรได้เพราะว่านะครับจะถูกไล่ล่าในอนาคตเนี่ยเออชีวิตมันพลิกผันเหลือเกินมันจะเป็นยังไงต่อสำหรับชีวิตนะครับของเซนโตมารุและมาที่อีกหนึ่งประเด็นนะครับประเด็นเกี่ยวกับเงาปริศนานะครับขอข้ามไปช่วงท้ายเลยนะของตอนนะครับก็คือมีการปรากฏตัวขึ้น ของเงาปริศนาคนหนึ่งนะครับที่น่าจะกงนะครับของมึนเมาอยู่นั่นแหละและก็เฝ้ารอการมานะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่จะมาเอลบาฟอันนี้ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นใครและเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากแค่ไหนซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้าแบบว่าเนื้อเรื่องไปเร็วนะครับก็คือกลุ่มหมวกฟางนั้นไปถึงเกาะเอลบาฟเลยในตอนหน้าเรานั้นนะครับก็อาจจะได้เห็นตัวละครตัวนี้ หรือนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยเช่นกันนะคือ feel แบบว่าเชิญเข้ามาแต่ยังไม่ให้เจอก่อน คืออาจจะติดตามนะครับหรือเฝ้ามองนะครับจับตาดูกลุ่มหมวกฟางนะครับว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ ซึ่งมันก็มีหลายเคสแล้วล่ะที่ก่อนหน้านี้เราได้เห็นนะครับก็คือแอบมองอยู่นะจ๊ะนะครับแล้วก็มาในฉันมิตรนะครับเช่นยามาโตะก็เคยทำแบบนี้ก็คือแอบมองก่อนแล้วก็เข้ามานะครับจึงให้ตัวละครตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าจะเป็นตัวละครที่สำคัญแน่นอนอย่างน้อยๆน่าจะเป็นตัวละครแกนหลักนะครับที่กลุ่มหมวกฟางนั้นเข้าไปเอลบาฟส่วนหลายคนอาจจะมองว่าเป็นตัวร้ายหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่ามันไม่สามารถประเมินได้นะมันสามารถเป็นได้ทั้งคนดีและคนร้ายนะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมว่าออกแนวคนดีเลยด้วยซ้ำซึ่งมีบางท่านนะครับก็ไปเชื่อมโยงกันเนาะเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับว่าหรือว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนนะครับที่เคยไปหาคุณคอกคัตหรือเปล่าที่ไปดื่มโก้งกันในตอนนั้นอ่ะซึ่งจุดนี้ก็ต้องดูอีกทีซึ่งถ้าดูจากเงาถามว่ามันใช่หรือเปล่ามันก็มีความคล้ายเพราะว่าเงานั้นมันก็เหมือนกับสวมหมวกจริงๆนั่นแหละนะครับแต่นะครับจะใช่หรือไม่ใช่นั้นต้องไปรอพิสูจน์กันอีกทีแต่น่าจะเป็นตัวละครที่สำคัญแน่นอนนะครับและผมก็คาดหวังนะกับตัวละครตัวนี้ด้วยว่าอาจจะเป็นตัวละครนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับไม่ทางใดทางหนึ่งนะครับอาจจะเคยเป็นอดีตลูกเรือของโรเจอร์ก็ได้หรือนะครับอาจจะเป็นอดีตศัตรูของโรเจอร์นะครับที่เราคาดกันว่าจะเป็นชิกิก็ได้อะใครจะไปรู้เพราะอะไรนะครับเพราะอย่างแรกเลยนะครับแชงค์เคยมาที่นี่ใช่ไหมก่อนหน้านี้และบอกว่ามาเจอคนนะครับที่ไม่ได้เจอกันนานอ่านี่คือ step แรกนะและถ้าไอเงานี้เนี่ยถ้ามันดันไปตรงนะครับกับคนที่ไปเจอกับคุณคล็อกคลัสเท่ากับว่าน่าจะเป็นคนที่แชงค์เคยเจอสมัยเด็กนั่นแหละครับซึ่งไอตอนเนี้ยมันก็ต้องไปจั่วแล้วว่าจะเป็นใครนะครับจะเป็นบุคคลระดับตำนานไปเลยนะครับก็คือเป็นคนนะครับที่เคยเป็นศัตรูกับโรเจอร์ก็คือชิกิหรือจะเป็นอดีตลูกเรือนะครับของโรเจอร์นะครับซึ่งถ้าถามผมนะอาจจะเป็นกาบันก็ได้อ่ะซึ่งจุดนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจตัวละครตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญเลยล่ะสำหรับเนื้อเรื่องที่ผมพูดไปนะครับในภาคของเอลบาฟและเดี๋ยววันหลังผมทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับชายที่มีบาดแผลด้วยละกันนะครับที่เป็นรอยไฟไหม้ไอ้นี้ก็เป็นตัวละครที่สำคัญเลยนะเป็นประตูสู่นะครับในการไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชด้วยเช่นกันและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นการ preview สำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับก่อนที่เรานั้นจะได้อ่านนะครับเพราะว่าในตอนหน้าจะเป็นตอนที่ผมนั้นอยากจะอ่านจริงๆเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นมันเข้าสู่เอลบาฟแบบจริงจังและและคงจะมีปริศนาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยที่จะถูกเปิดเผยหลังจากนี้อ่ะแล้วก็เกือบลืมไปนะครับมันก็จะมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นด้วยนะครับก็คือประเด็นนะครับที่ทางด้านของลิลิธบอกแหละครับว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับว่าพวกเวก้าพังนั้นได้ตายไปหมดแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมค่อนข้างเข้าใจกับคอนเซปต์นะคือเวก้าพังตัวจริงเนี่ยก็คือสร้างนะครับเวก้าพังตัวอื่นมาก็คือเป็นการเหมือนเอาแบ่งสมองออกมาในการสร้างนะครับด้วยอารมณ์แตกต่างกันออกไปนะครับเช่นอารมณ์โกรธอารมณ์รักอารมณ์หลงนะครับก็แล้วแต่ละกันที่แยกออกมา จึงทำให้ลิลิธที่บอกแหละครับว่าถึงแม้จะไม่มีเวก้าพังคนอื่นแต่นะครับมันก็มีจุดที่น่าสนใจนะครับเรื่องที่ว่านะครับคนอื่นนั้นเนี่ยเหมือนก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าทุกคนนั้นนะครับก็เหมือนจะมารวมนะครับอยู่ในตัวของลิลิธได้ด้วยอารมณ์ที่แตกต่างไปไอ้นี่ผมว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นการแบบว่าใส่เอาไว้ในตรงนี้อาจจะมีการเฉลยในตอนหน้าหรือนะครับในช่วงหลังๆเลยเกี่ยวกับการที่มีการบอกไว้แหละครับว่าเวก้าพังนั้นยังไม่ตายนะแต่มาอยู่ใน feeling แบบเป็นความคิดเดียวกันกับลิลิธอ่ะจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับอ่ะทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการ preview ทั้งหมดเลยแม้นี้เป็นข้อมูลตกหล่นละกันนะครับลืมพูดไปในช่วงต้นคลิปนะครับก็ขอใส่ไว้ตรงนี้ละกันและฝากให้ทุกคนนั้นนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีซคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็สัปดาห์นี้งดเนาะเดี๋ยวนะครับจะทำคลิปข้อมูลเกี่ยวกับวันพีซต่างๆเพื่อมาเสิร์ฟทุกคนแน่นอนในช่วงสัปดาห์นี้ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ